อืมเออเพื่อนเพื่อน เอ็งโดนเพื่อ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 นเออสวยครับไป อืม อืม ถอยแล้วแวนถอยแล้วแวนถอยแล้วแวนไปแล้วแวน อืมโอ้โหไม่อยู่ โอ้ย เฮ้ย สวัสดีครับที่เหนียวเช่นเคยนะฮะแกบจากช่อง HopesGaming วันนี้เราอยู่กับ Skud นะครับชนกับเจ้าชาร์ลอตเนาะ ก็เล่นชาร์ลอตชนกับ Skud จริงๆมันก็ ตอนเข้าตอนออกได้เหมือนกับเจ้าชาร์ลอตเนาะ ทุบไปก่อนเลยทุบไปก่อนเลยทุบไปก่อนเลย ทุบไปก่อนเลยเอาเลยครับไปก่อนเลยเออคลิปกูหายไปตัวนึงด้วยโถเอ้ย <laughs> เป็นกรรม เขาอยากจะลงมาย้ำชาร์ลอตเว้ย เข้าไปดูบัฟแดงกันดีกว่า หน้าตาเป็นไงบัฟแดง นึกว่าเองไม่มีหน้าตาเหลืออยู่แล้ว <laughs> ทุบ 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 นี่ เขาไม่ยอมจ่ายฟิกเว้ยหรือว่าเขาฟิกไปแล้ววะ ปูเลยเราอะปูเลย ทาราบะเออปูทาราบะปูทาราบะปูทาราบะ แอบไว้ก่อนก็ได้เพื่อนไม่น่าที่ออกมาเลย ไม่เป็นไร ออกแล้วก็ออกมาไปต่อเลย ไปเล็ก มาบาปยังไม่มีนะ เพื่อนมา โอ้เราให้ขนาดนี้แล้วเพื่อนเอ้ย ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไร ข้างบนกูเละแล้วนะ <laughs> ข้างล่างเป็นไงเพื่อนข้างบนกูเละแล้วนะ ไปนี่ทางลัด เฮ้ย ชื่อคุณทางลัด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เราอยู่ในเกมกันต่อดีกว่านะครับเนาะอุ้ยทางลงทางลัดเลย <laughs> ทางลัด โอ้โหขยี้เหลือเกิน <laughs> มาเอาใหม่เอาใหม่เอาดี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 ละ เฮ้ย เฮ้ยแขนสั้นไปหน่อยสกุตสกัดสกัดสกุต เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเพื่อน เอ็งโดนเพื่อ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 น สวยครับ แต่ข้างบนมันจะยับไปดิเพื่อน เอ็งไปอยู่ล่างในข้างบนมันจะยับอ่ะนะ ข้างบนกูหนักแล้ว ข้างบนใครกับใครวะมีนะ มีเคลียร์กันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ผมตาฝาดหรืออะไรวะ อืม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 อือแรงอีกแรงอีกแรงอีก เพื่อนไม่ไหวเพื่อน อือโอ้ ไม่ได้ว่ะ โอ้กากูแตกแน่เลยอย่างงี้ อืม ต้องยอมปล่อยล่างว่ะ เออ เราต้องเลือกกันกลางไว้ก่อนนะเพื่อน แต่เมื่อกี้ถ้าบายเขารู้ว่าเลือดผมน้อยเมื่อกี้เขาได้ผมได้เลยนะ เขาคงคิดว่าผมคงกลับมั้ง อะไรทำนองนั้น ไม่มี อยู่โน่น โอ้โหกลางกูหนักแล้ว ข้างบนได้ อืม อืมอืมอืม อืมกูต้องวิ่งไปกันบนอีกแล้ว แต่เอ๋มีใครไป โอ้ยเฟอร์บอลนี่ตีกูแรงแท้ เกาะซ้อนเหรอ เว้ยฝั่งนู้นก็กิกซี่ซะด้วย ไกอาก็ได้เลือด ไกอาก่อนก็ได้ เกาะซ้อน เราต้องเป็นคนที่เข้าโจ๊กเกอร์นะเพื่อน มาเพื่อน โอ้ ถ่ายแวนถ่ายแวนไปเลยแวนไปเลยแวน โอ้โหไม่อยู่ โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวถ่าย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  อ๋อโอเคสวยสวยครับสวยครับ อืม โอ้ ทุบทุบทุบกูทุบกูทุบกูทุบ กูทุบกูทุบ เพื่อน กูขอรีเลือดก่อนได้ไหม ก่อท่อเสร็จที่เขียวของเขาแล้ว รวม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  รวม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  เออ จีเขียวเขียวจีจีเขียวจีเขียวเสร็จผมจะออกไอ้นี่ต่อเลยนะ ตีป้อมให้กูก่อนตีป้อมให้กูก่อนตีป้อมให้กูก่อนกูจะตายตีป้อมให้กูก่อน ตีป้อมตีป้อมเอ้ยกูจะตายกูไปดีกว่าไปแล้วไปแล้วไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้ กูไปนะกูไปนะกูไม่เล่นนะ ใครเอาอะไรก็เอากูไม่เอานะ เอ้ยแล้วทำเว็บบนขึ้นไปต่อ ไอ้จังหวะตรงกลาง ตีป้อมก่อนสักคนหนึ่งก็ได้ damage มันลดอยู่แล้ว โอ้โห มันตีกันแรงจังอ่ะ โอ้โห งั้นกูดันนี่สูงไปเลยว่ะ ดันให้มันสูงไปเลยดันให้มันสูงไปเลย ถ้าปล่อยกลางก็ต้องมาเล่นข้างล่างอ่ะเพราะว่าล่างมันเหลือแหลกเดียวอ่ะแต่ปล่อยงั้นเสีย ของฟรีป่ะวะน่ะ เอาอยากได้อะไรก็เอา ทีมข้างล่างมันกระชนนะ ทีวันไหนจะแตกวะเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โอ้ โอ้อา โอ้ อยู่ข้างบน3ตัวตรงอื่นทำอะไรกันหน่อยได้ไหม สวยครับมีนะ อยู่กู3ตัว ตรงอื่นต้องได้เสียแล้ว สวยครับแวน ไปเราไปรวมเพื่อนกันรวมเพื่อนกันรวมเพื่อนกันกูเดินทางนี้ให้เลยเนี่ย จบได้จบได้ จบได้จบได้จบได้เพื่อนจบได้ จากสกุตสกัสสกุตสกุตไหม กูได้ดาวแล้ว นี่กูแทงป้อมด้วยนี่ กูโมโหมา2เกมแล้วที่เล่นซานิสเนี่ย ตอนนี้มีนะเขา เป็นคนเดียวกับเกมที่แล้วที่เรา เล่นซานิสนะเพื่อนที่เกมแม่งถาโถมมาเกมที่แล้วที่เขาเล่นฮายาเตะได้ MVP นะผมว่าคนเดียวกันนะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะที่เขา ชื่อ The Pure The Pure ใช่ป่ะ ไหนเดี๋ยวเราดูชื่อก่อน เอาละครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนครับ Skud offlane โอ้ ได้ดาวแล้วเว้ย <laughs> ดาวอยู่ที่เดิมเลยโอ้กู เครียด เนี่ยเห็นไหมชื่อ The Pure น่าจะคนเดียวกันกับฮายาเตะตาที่แล้วนะครับเนาะ เขาก็เล่นดีเขาเล่นดีจริงๆเขาเล่นฮายาเตะตาที่แล้วที่เขาแยกไปดันตัวจริงตัวเขาก็ทำถูกนะเพื่อน เพราะว่าตัวเขามันค่อนข้างชนะ fighter หลายๆตัวเนาะแต่ถ้าเกิดโดนลุมก็ โอกาสรอดก็ยากอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคเราไปว่ากันนี่ตานี้บาย AFK ด้วย AFK จริงเหรอวะ เล่นเหมือนไม่ใช่ AFK เอาละครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็เป็นกำลังใจของที่ต่อไปด้วยนะทุกการกดไลค์ของเพื่อนทางช่องเราประกาศมองเห็นได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้ว See you.